เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
แต่มันก็ขึ้น ไม่ได้ดูไลฟ์นาน หายแพ้ท้องยังคะ หายแพ้ท้องยัง เพิ่งอ้วก ได้ปักตะกร้าไหมไม่ได้ปักเลย ฮะ
ลิ้นชัก
คุณแม่เขาหิวมาม่า เขาจะกิน ส่วนผมซอยจุ หน่อย ไม่ได้กินโดนแล้ว เวลาก็หากินยากเนาะ เพราะว่ามันต้องกินในตอนดึก แม่น โอ้โห กินแรงมาก สวัสดีครับมาเริ่มทำกินข้าวครับ
ดูติ๊กตอกดิ
นะเอาไป อันนี้รสเลยปลาแดก เห็นไหม หอมใบขี้หูด ตัวนี้อร่อยแต่เพราะมันเมิดไวเนาะ
อะไร
กุ้ง มันมีกุ้งอยู่ในตัว
วันนี้ บ่บอกเลขเด้อ
หมูมี
วันนี้ไม่บอกเลขนะคะ
เราบอกแล้ว
นี่ไงเมื่อไหร่จะขายน้ำพริกปลาร้าของพี่หมดแล้ว
เอาเท่านี้ก็เอาเท่านี้ละ ขายได้เนี่ย กดเลยครับเหลือไม่เยอะ ขายเดียวเนี่ยแหละ ทำแซ่บอยู่ดิ
45 เพเดรอกดเซตใหญ่วันนี้ก็เพเดนะคะ
เปเดมันมี7 วันนะครับ
เพเดอยู่ ปลาแดกกรอบ ปลาแดกกรอบขายดีสุด
กับกุ้ง
ซื้อค่ารถเลยพี่มีกับปลาแดกกรอบกับปีกรอบกุ้งกรอบ
ค่ารถได้แค่30คนนะครับออเดอร์ เดี๋ยวมันจะไม่หมดนะ รีบกด
กุ้งมันแบบนี้เลย
นัวนะ
กุ้งเต็มเลย
อร่อย
เออแซ่บ
อันนี้กระแซบเนี่ยตำ
กุ้งเต็มเลยทุกคน กุ้งกรอบกุ้งเป็นตัวตัว
ตำเนี่ยแซ่บเป็นไง
สั่งมาไลแมนบ่
กินกับข้าวเจ้าก็ได้
55 ลดเยอะกว่านะค่ะอี
กินกับข้าวเจ้าก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้กับข้าวเหนียวก็ได้
พอกันที่ค่อยเนี่ยมันจะลดตอนดึกๆมันพอกัน
กุ้งอร่อย กุ้งกรอบก็อร่อย
ทำแบบบ้าง
สามปุก สามปุกจาก237 บาทวันนี้เอา199ค่ะ
ซื้อมาเผื่อเฉยๆเลยเนี่ย
สามปุก199
บอกกินนะให้ตัวเองกินได้สามอัน
สามปุก199กดจิ้มเทศกาลเลยพี่ กระปุก110 กรัมนะคะกระปุกใหญ่มาก นี่
แมนบอกคุณพ่อ ตอนดึกมันจะลดเยอะทุกคนตอนประมาณนี้แหละ วันนี้5คนกดกันเยอะไม่ทันหรอกคุณพี่ มันปล่อยคูปองมามันกำหนด เห็นราคาดีแล้วจัดแล้วนะ
กดจิ้มน้ำพริกหน่อยเร็ว
เห็นราคาดีแล้วจัดเลยด้วย
ดู TikTok เราพัง ไม่มีคนเลย มันไม่ขึ้นฟีดอ่ะมันจะแบบหายไปเลยมันจะปิดกั้นเลย
ยัง
ของกูยังไม่แจ้งเลย ปกติมันจะขึ้นอะ
คูปอง
ว่าอะไรอะ
ปลาแดกกรอบ
หาหน้าคูปอง
อันนี้แซ่บแซ่บ สั่งน้ำเต้าหู้มาอยากกิน
ไม่ใส่บักกูดพร้อม
อ๋อเมื่อคืนคนดูเยอะนะอ๋อเมื่อคืนมันเตือนอีกรอบนึงเหรอ
โง่ขึ้นก็ไม่เป็น กะปิกระแซบพี่น้อง
อืมคุยเรียกปากแบบแหละ นี่ที่เห็นจังสั่น
อันนี้กะปิกรอบ กะปิกรอบ
นี่ทำอะไรอ่ะ
กุ้ง